เอ้ยเฮ้ยเธอนี่เธอเป็นใครเนี่ย เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนไง
ฉันเป็นเพื่อนมัธยมนะ
จะไม่ได้เหรอเพื่อนมัธยมไง
เพื่อนมัธยมเหรอ
ใช่ ไม่รู้เหรอ
ชื่ออะไร ชื่อ
หยัง
บอกชื่อเนวว่า
ชื่อเนว่า
เนวว่าเหรอโอเค
ใช่
เธอจะไปกับฉันไหมฉันจะพาไปสร้างบ้าน
ไปสิ
จำฉันได้ไหมฉันชื่อว่า คาเมล
จำได้สิ
ไป
เพื่อนใหม่นะไม่รู้จักคำนมาเลยเหรอ อย่างว่าไม่รู้จักสิ
ไม่รู้จักสิ
ไม่สงว่า เราไปทางบ้านที่ไหนเหรอ
เราไปสร้างบ้านที่ไหนเหรอ
อ๋อที่ป่าข้างน่ะไม่สงว่าป่า
ป่าเหรอ
ไม่สงว่าป่าข้างไหน
ป่าข้างไหน
ฉันจะพาไปดู
ที่นี่เหรอเฮ้ยนี่นั่นใครเนี่ยหวัดดีฉันก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนฉันเองแหละ เป็นเพื่อนของแก มีเลือดเต็มเลยน้องหกล้ม น้องฉันเองแหละ เห็นไหม บอกว่าเหรอ
เหรอ
ใช่
น้องเธอจะไปกับพวกเราไหมเนี่ย
ไปสิ
ไม่ไปแล้วมั้ง ฉันไปก่อนนะ ตามมาแล้วกัน
มาแล้ว ไม่รู้ว่าบิ๊กมาหรือยัง
ข้าไม่รู้สึก เฮ้ยนี่เราตกมาที่ไหนเนี่ยไม่ ที่ไหนเนี่ยที่ไหน
เอ๊ะ คาเมลทำไมไม่มาเนี่ย
อย่ากลับไป อย่า
ตายมาบ้านฉันเองแหละ ใช่ไหม น้อง
เรามาตกที่เก่าแล้วเนี่ย เธอ ทำไมเราอยู่เวที
เห็น
I just remember every day of our lives.
ไปกันเถอะไปคาเมลกันเถอะไปฉันพาไปแสดงว่าโอเค
ไม่เดี๋ยวเราพาไปเองไม่ต้องไปตั้งบ้านอยู่ในป่าหรอกน่ากลัว
ฉันพาไป ไม่ใกล้เลยนะ
ยังไงฉันเสกรถมาแล้ว
ใกล้ๆเอง ไม่ต้องเสกรถมาเยอะหรอกใกล้ๆเอง
ไม่ได้กลัวแล้ว เห็นไหม
ยังไงแค่นี้ก็พอแหละ อยู่ในบ้านนี้ดีที่สุด
เธอสร้างแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ได้สร้างหรอกแค่มาท่าเฉยๆทางบ้านคนละหลังเลยนะ
หันไปดูสิเธอเจอฉัน
เจอแหละมาอยู่บ้านกัน
เดี๋ยวฉันขอเสกเองได้ไหม
ได้
ฉันจะเลือกฉันไม่เคยเลือกเลย
โอเคมาเลือกเลยฉันให้
โอเคแล้วฉันขอเลือกก่อนนะ
ฉันว่าเลือกอันไหนดีนะ
เลือกอันไหนดีนะ
ฉันว่าอันนี้ก็กัน
นี่มีบ้านใหม่ด้วยเหรอเนี่ย ไหนดูสิ หลังไหนเนี่ย นี่กัน
ตัวสั่นเลยนะ หืม
นี่หลังนี้ ไป
เหรอ จอดรถเลยสิ
ไหนลงรถอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงนี้ไง
อยู่ตรงไหนหรอ
ตรงนี้
เอาอยู่ตรงนี้หรอ
ใช่ เอารถนั้นไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ตรงไหนก็ได้
โอ้โหโอ๊ยตกน้ำ
ตามใจนายเลย ฉันช่วยเอง เอ้ยเอารถนี้หายเถอะแล้วค่อยเสกใหม่
ไม่ จงหายไปซะ เย้ ผลเป็นได้ได้เป็นผล เดี๋ยวค่อยเฉกยศมาก็ได้เข้าบ้านกันเถอะ
ตรงนี้แหละ
มืดแล้ว
รถตรงนี้
มืดแล้วเข้าบ้านกันเถอะ
ยังไม่มืด ฉันทำอาหารให้นะฉันว่าโอเค
โอเคต้องว่าเธอเรา เธอเดี๋ยวเราขอไปนั่งข้างบนนะเอ้ามันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
โอเค ใช่ อาหารข้างบนไงนี่เห็นไหม แล้วมันสร้างข้างบนเอง
เอ้าอาหารอยู่ข้างบนเหรอไหนขอขึ้นไปดูสิ
โอเคขึ้นมาเลย เดี๋ยวว่าโอเค
โอเค
ขึ้นไป บันไดตรงนั้นเลย เห็นไหมเห็นฉันไหม
โอเคนะ อุ้ยเห็นห้องครัวจริงๆด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
ไหน
นี่ไง
ขอเป็นไข่เจียวแล้วก็ อะไรนะ
ข้าวต้มไหมล่ะ
นี่ ไข่เจียวแล้วก็ซุปนะ
ไข่เจียวก็ซุปแบบนี้เหรอ
ใช่
เจียว โอเค นะแล้วก็น้ำอะไรเหรอเอาน้ำอะไร
ไม่เอาซุปแล้วก็น้ำส้ม
ซุปแล้วก็น้ำส้ม โอเค
นี่ ส่องดูดาวอังคารดีกว่า นี่ไง ที่ส่อง
เอาน้ำส้ม นี่น้ำส้ม น้ำเหลือง
เราส่องดูสิ
ไปหากว่า บานไปไหนอะ สมมติว่าฉันอยู่ข้างบน
เราอยู่ข้างบน
ข้างบนไหน
เราต้องเอาเธอ
เธอ อยู่ไหนหรอ
บนสุดนะนี่น่ะเห็นเราไหม
น้ำฉันมาแล้ว เอาอาหารมาแล้ว
เอาอาหารไว้วางไว้ที่นี่เลย เรามานั่งกินด้วยกันนะ
ไม่ฉันไม่กินหรอกฉันไม่หิว เรื่องว่าโอเค
โอเค โอ๊ย เจ็บจังเลย โอ๊ย ขอน้ำจ้มมีน้ำจ้มไหม มีน้ำจ้มแล้วกินน้ำจ้วมมีน้ำจ้วมแล้วกินน้ำจ้ม
มากินเลย
โอเคกินไข่ดาวก่อนแล้วกัน
ไปยังว่าเฝ้าผมหน่อยนะ
รอเราหน่อยสิ
โอเค
แอบกินน้ำส้มแล้วนะ งั้นเจอดีแน่เฮ้ยซุป
เฮ้ย กินซุปเยอะๆนะ
ทำไมน้ำส้มติดหน้าเนี่ย ดึงไม่ออกเลย ดึงน้ำส้มไม่ออก
โอ้ยโอ๊ย น้ำส้มเลยติดหน้าคนโอ้ย ติด
วางไว้ให้หน่อย
นี่ เดี๋ยวอ่ะ
ดื่มน้ำส้มดีกว่าอร่อยแน่ กีตาร์ดีดได้ไหมเนี่ย
โดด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 เห็นไหมกระโดดได้อยู่เขาไปเถอะไปนอนปะ บอกว่าโอเค
มืดแล้ว
ไปอาบน้ำแล้วมาอาบน้ำแล้วลูก
มืดลูก เธอเดี๋ยวเราขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ไปอาบ โอเคห้องอาบน้ำ
นี่ไง ไม่อาบหรอกขี้เกียจ
ก็ได้ไม่ต้องอาบ ใช่ไหมฉันขอเราขอเข้าไปข้างบนก่อนนะฉันบอกว่าโอเค
โอเค
อุ้ยห้องน้ำสีชมพู ว้าวน่ารักมากเลย
เราขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ไม่ใช่ขึ้นไปทางนั้น
อะไรเนี่ยขึ้น
ขึ้นไปทางนู้นขึ้นไปทางนี้ สอง เนี่ยมาแล้วข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังไง ขึ้นมาเลย ขึ้นมาตรงนี้
โอเค
นี่ไงห้องนอนใหม่ มีเตียงนอนเด็กด้วย นอนได้กับนายพอดีเลย
อีกแป๊บนึง
ผมมาห่ม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่น้อง